เตรียมรับมืออากาศแปรปรวนฝนชุดใหม่พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแนวโน้มลักษณะอากาศ10วันข้างหน้า สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงบ่ายของวันพุธที่18ตุลาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันนั้นแม้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยโดยตรงตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ แต่เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนอ่าวไทยและภาคตะวันออกเข้าสู่พายุดีเปรสชันดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ร่องมรสุมมีกำลังปานกลางในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวนเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนกันแบบวันต่อวันเลยทีเดียวโดยบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องตามแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากจะกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล ส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นบางแห่งแต่ยังคงเป็นฝนกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนในช่วงกลางวันทุกพื้นที่ยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว หลายปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศในเย็นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและตากอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 19 ตุลาคม มวลอากาศเย็นยังคงแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้และในบริเวณอ่าวไทย ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนบน เข้าสู่พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งพายุดีเปรสชันดังกล่าวกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ มุ่งหน้าเข้าหาเกาะไหหลำ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทย จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ จึงยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราจะแปรปรวนอีกครั้ง ในช่วงวันที่ 20-27 ตุลาคม โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับในช่วงดังกล่าวจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับกลางพัดแทรกเข้ามานำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้มวลอากาศเย็นที่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยของเราส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงแรก ในขณะที่ร่องมรสุมได้เลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณตอนล่างของภาคสำหรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยในช่วงดังกล่าวคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตลอดช่วง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 20-27 ตุลาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงดังกล่าวจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนพื้นที่ที่มีมวลน้ำสะสมต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะในบริเวณภาคใต้ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่ชุมชนเมือง ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากในช่วงปลายฤดูฝนก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราแปรปรวนชนิดที่ว่าเปลี่ยนกันแบบวันต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด หากมีลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบอย่างไรต่อบริเวณประเทศไทย จะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันที ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ